วันนี้ครับผมเราจะมาสอนนะครับผมวิธีการลงแจเขียว9 wave ที่ผมใช้นะครับ base เลขเป็นแค่ 350,000ก็สามารถผ่านได้แต่บอกไว้ก่อนว่า 350,000ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะผ่านได้เพราะว่าอยู่ที่ว่าเราบิวตัวละครมาแบบไหนนะครับผม 350,000เนี่ยเพียวๆเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเลข damage ล้วนๆนะครับพูดง่ายๆว่า damage ค่อนข้างเยอะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครที่อยากเห็นสมใส่เดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกทีนึงนะครับแยกไปให้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปวิธีการลงแจเขียว9 wave ที่ผมใช้อยู่เราลงกันยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
มาแล้ว Cabal Ultimate Combo เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว ผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายเติมเว็บรับส่วนลด
เติม
Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวลเกมถูกเข้าไว
เติม
ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่1เท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึง3เท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
มานะครับผมแล้วเราก็ลุยกันเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับการลงใจเขียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ผมไม่มีของเช่าเลยนะครับผมแล้วก็เราจะใส่อันนี้นะครับปึ๊บ ก็คือของเช่าเราก็ไม่ได้โหดเหี้ยมอำมหิตนะครับเลขผมจะอยู่ประมาณ 362,000 นั่นเองนะครับรวมกับไอ้กล่องกิวด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับจะมี GM Blessing 3นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกดย้าย2อันนะครับแล้วเราก็ลุยกันเลยนะครับผม ใครที่เลขประมาณผมเนี่ยสามารถกด buff กดอะไรตามผมได้เลยนะแต่นะครับบอกไว้ก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยการกด buff แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันอยู่ที่ damage ของแต่ละคนบางคนเนี่ย damage เยอะผมจะกดแบบผมไม่ได้นะครับเพราะว่า buff มันจะรีไม่ทัน นะครับผม มาถึง wave แรกนะครับเราจะบอกก่อนว่าเราจะใส่ full เลยนะ damage เราจะใส่แบบ full เลยนั่นเองนะครับผม ปึ๊บลากมาเลยครับผม wave นี้ไม่มีอะไรมากครับลากแล้วก็ใส่ full buff เลยสำหรับผมนะผมจะใส่ full buff แล้วแต่คนนะครับผม อ่ะ นะครับผม wave แรกนะครับผมจะไม่ปลดแบตนะครับเพราะว่ามันลากคู่กันได้แต่แล้วแต่คน damage แต่ละคนนะครับแต่ผม damage พอนะครับผมจะไม่ปลดแบตนั่นเองนะครับสำหรับ wave 1กับ wave 2 wave 2นี่ก็น่าจะไม่ต้องต่ออนะเพราะว่าน่าจะทันนะครับแต่ก็ลองดู damage กันได้เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนเนี่ยลอง test damage ดูวิธีการทำแบบนี้หนึ่งเลยคือมันไม่ค่อยเปลืองเกจบางคนเนี่ยปลดแบตแล้วแปลงทุกเกจเนี่ยผมว่ามันก็เปลืองนะเกจค่อนข้างแพงนะครับผม แล้วเราก็ลากเลยครับผม ลุย เรียบร้อยพอดีเป๊ะนะครับผม wave 1 wave 2 wave 3เนี่ยถ้าพูดตรงไม่ค่อยมีอะไรนะครับแค่เพียงเคลียร์ไปเฉยๆส่วนใหญ่แล้วถ้าที่สังเกตเนี่ยมันจะไปลากยากตอน wave 4 wave 5 wave 6นะครับผมแล้วก็จะมีเทคนิคอีกตรงนึงก็คือจะเป็นหลังจาก wave บอสไปแล้วจะเป็น wave นกนั่นเองนะครับ wave นั้นจะมีจริงๆมันเทคนิคมันกระติบเดียวนะครับมันกระติบเดียวจริงๆนะครับสำหรับเทคนิคอันนั้นนั่นเองครับ มานะครับแล้วอันนี้ก็ลากไปเลยครับไม่มีอะไรนะครับชิวๆสบายๆ ส่วนตรง wave บอสนะครับผมสำหรับอาชีพ Blader หรือว่าอาชีพที่ต้องใช้แบท2เนี่ยขออนุญาตแนะนำนะครับให้แปลงร่างนะครับตอนที่มันเหลือประมาณ5วิสุดท้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราแปลงตอนที่บอสลงมาเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเราจะต้องรอบอสอีก ประมาณ5วิถึงจะเริ่มตีได้เพราะว่ามันมี cooldown ในการแปลงเนี่ยประมาณ5วินาทีนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็ใส่สุดไปเลยครับเพราะว่า buff เรารีแล้วนะครับเราก็ใส่สุดได้เลยครับ ส่วน wave ต่อไปครับผมไม่มีอะไรยากนั่นเองนะครับผมเราก็แค่ลากเลยนะครับแล้วก็ตีนะครับผม ง่ายๆ wave สบายๆนะครับแล้วก็แปลงวัสดุแล้วก็หวดกันเลยนี่ครับ ลองลากดีๆนะครับพูดตรงว่าผมก็ลาก ไม่สวยนะครับแล้วจะดวงเลย นะครับผมบอกเลยว่าเบสมันเป็นอาชีพที่แขนสั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นปืนเนี่ยสบายลากนิดเดียวยิงกระจุยกระจายไปหมด คือเบสอะจังหวะมันเคลียร์เนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยนะครับปืนมันจะสบายกว่าแต่เบสเนี่ยมันจะไปสบายกว่าตรง wave บอสนะครับพวก wave 3บอส wave 6บอส wave 9อะไรพวกเนี้ย นะครับมันจะไปสบายตรง wave บอสนะครับแล้วก็หวดได้เลยครับ แต่ถ้าใครนะครับผมที่กลัวว่า damage จะไม่พอนะครับแนะนำนะครับผมให้เป็น2อได้เลยนะครับผม มานะครับ wave ต่อไปก็ลากเหมือนเดิมง่ายๆแต่ wave นี้จะลำบากหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีออกนะครับผมตัว ยิงไกลอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ตี ปัก เราอะตัวผมนะครับผมจะสามารถกด buff ที่ wave เนี้ยฟูๆได้อีกรอบหนึ่ง นะครับกดฟูๆได้อีกรอบหนึ่งนะครับ wave นี้แต่ไม่รู้ว่าเหมือน wave ที่แล้วเราลากเคลียร์ไวมากนะครับ buff เหมือนจะรีไม่ค่อยทัน แต่ก็น่าจะกดนะครับแต่ก็น่าจะกดเพราะว่ามีโอกาสไม่ทัน เพราะอันนี้เราต้องตีถึง2ชุด บางที2 ถึง 3ชุดเลยนั่นเองนะครับสำหรับ wave เนี้ย เราก็ลากมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตี เนี่ยเหลือตัวหนึ่งดูดิมันเหลือตัวนู้นเดี๋ยวขออนุญาตตีไปก่อนแล้วกันอุ้ยโดนด้วย งั้นตีตรงนี้นะครับ ตีไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอตอนนี้จะขาดตัวนี้ ใกล้ตายเดี๋ยวเราให้ลากไปมุมนู้น โอเค โอเคเดินมาสวย น่าจะหมดโอ้โหรอบนี้ลากสวยจัด เรามาอันนี้เบสแม่งแขนสั้นจัดนะครับมันต้องจัดเอานะครับมันต้องจัดระเบียบเอาโห wave นี้เหลืออีกตั้ง10 กว่าวินะครับผมค่อนข้างลากสวย ต้องบอกตรงว่า wave นี้ค่อนข้างลากสวยต่อไป wave นี้สำคัญนะครับผมสำหรับเบสนะครับ ลากแทบจะ โอกาสพลาดน้อยนะครับผมนี่เลยให้เรายืนมุมนี้นะครับให้มันเฉียงขึ้นแบบนี้อย่าไปยืนมุมนี้นะสังเกตจากพื้นข้างล่างดีๆนะครับผมนี่ให้มันเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ยืนตรงประมาณนี้เดี๋ยวนะครับมันจะมีมอนเกิดมาตรงไฟเห็นปะเรายืนข้างใต้ตำแหน่งนี้นะครับพอมันเกิดมาคลิกหัวฟังดีๆนะครับสามารถย้อนดูได้บ่อยๆนะถ้ามันเกิดเสร็จปุ๊บครับผมกดคลิกหัวเลยครับแล้วก็เดินเลยขึ้นไปครั้งหนึ่งหันขวาแล้วก็เดินตามเส้นนะครับผมเดินตามตรงพื้นดำๆนะครับแล้วก็กดถอยมาตรงประมาณนี้นะครับผมมันจะมีตัวยืนอยู่แล้วให้เราคลิกตัวที่ไฟสเวนตรงนี้นะครับแล้วก็ตีแต่ตรงนี้ตรงเราตีนะครับผมเราจะใช้ skill A นะครับเป็น skill A ในการตีนะครับเราจะไม่ใช้ skill B ในการตีนะครับผมมันจะเคลียร์ง่ายนะครับดูเห็นไหม เคลียร์หมดทุกตัวนะครับอันนี้โดนหมดทุกตัวนั่นเองนะครับเอ้ยเป็นไง สูตรผมสุดยอดแล้วอันนี้คือ ก็มีคนสอนผมมาอันดับแรกนะครับแต่เขาผมมาพลิกแพลงนิดนึงนะครับผมเลยได้แล้วค่อนข้างสวยนะครับเห็นไหมเคลียร์หมดนั่นเองครับจริงๆสามารถกอย้อนหลังได้เวลาลากไปเรื่อยๆอ่ะจะจำจุดได้เองนะครับโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมสำหรับ wave นี้นั่นเองครับพอเราตีไปเรื่อยไอ้ตัวนี้มันจะตายก่อนนะครับมันจะตายก่อนไอ้ตัวละใหญ่นะครับเพราะว่าไอ้เควินตัวนี้เห็นไหมมันจะค่อนข้างเลือดเยอะสุดนะครับแล้วเราก็มาตีตรงนี้ได้เลยเป็นแบท ค่า B นะครับผมนี่ นะครับแล้วก็ตีได้เลยนั่นเองครับ เหมือนเดิมนะครับ wave บอสเราจะแปลงร่างก่อน5วินาทีนะครับผมเพราะว่าเบลดเนี่ยมันต้องลำก่อนเห็นไหมพอจังหวะลงมาปุ๊บพอดีเป๊ะบอสเกิดนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ลุยกันเลยนะครับอันนี้ถ้าเราใส่ buff ได้คือใส่ได้เลยนะครับเหตุผลง่ายๆเพราะว่า buff มันจะรีทันนะครับใครที่ damage ประมาณผมเนี่ยสามารถกด buff ตามผมได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าการลงดันจริงๆแล้วสิ่งที่จะทำให้เราลงไวที่สุดโอเคของใช่ครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการต่ออหรือว่าการแปลงร่างของเรานั่นเองครับไอ้จุดนี้ก็สำคัญนะ จุดนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับการต่ออหรือว่าการแปลงร่างนั่นเองครับ เดี๋ยวพอบอสตายนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นมุมที่เราจำไว้นะครับผมให้เราเดินเลยมาตรงนี้นะครับเดินเลยมานะครับผมดูมุมดีๆกดที่กล่องนะครับแล้วกด force click ได้เลยตึ้มแล้วเรายืนนิ่งๆเลยครับยืนนิ่งๆเลยนะตรงนี้นะครับผมสบายๆนะครับผม นะครับผมพอบอสนกเกิดนะครับผมแล้วให้เราคลิกหัวนะครับแหงนขึ้นมาหน่อยก็ได้ให้เราคลิกหัวนะครับดูชื่อบอสนกเสร็จปุ๊บกดท่าเหมือนเดิมครับกดท่า A ก็คือท่านี้นะครับผมแล้วเราจะตีเห็นไหม เคลียร์หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วจริงๆใจเขียว9 wave ดีแค่นี้นะครับผมนอกนั้นก็ลากตามอัธยาศัยได้เลยนะครับสำหรับ wave ตอนหลังๆก็แปลงลากจะมีเทคนิคก็แค่จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมมีเนี่ยจะมีประมาณ wave 6ก็คือ wave ไฟอ่ะนะครับผมแปลงร่างก่อนบอสแล้วก็จะมี wave นกเนี่ยมีแค่เนี้ยนะครับสำหรับไอ้การลงใจเขียว9 wave นะครับผมแล้วก็ฝึกการลากดีๆนั่นเองนะครับ แต่มันจะมี wave สุดท้ายอีก wave หนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ยืนไม่ค่อยไหวนะครับผมมันจะมี wave ท้ายอีก wave หนึ่งนะครับ นี่เสร็จปุ๊บเราก็ลากเลยนะครับ แล้วเราก็หวดเลย ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย นะครับแต่จริงๆต่อ2อถ้าต่อ2อแล้วเคลียร์พวกนี้หมดผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับน่าจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับผมมา แล้วเดี๋ยวเราก็ลุยกันต่อ wave สุดท้าย wave สุดท้ายเนี่ยผมจะลากแค่ครึ่งเดียวนะครับลากตรงกลางเลยแล้วเดี๋ยวไปตีตรงมุมเพราะว่าไอ้บอสตัวสีน้ำเงินตรงนี้มันตีเราล้มแล้วจังหวะล้มคือล้มปุ๊บตายเลยนะครับอย่างที่บอกว่าตัวเราค่อนข้างจะกะโหลกกะลาปากกระป๋อง นั่นเองนะครับผมเราจะใช้การลากแบบครึ่งเดียวแล้วก็ไปแอบตรงมุมเพื่อไม่ให้ไอ้บอสตรงนี้ตีเราล้มนั่นเองนะครับ แล้วก็ลากไปเลยปุ๊บนั่นเองครับเนี่ยตัวสีน้ำเงินตรงกลางเนี่ยมันจะตีเราล้มนะพยายามอย่าลากมาตรงเนี้ยนะครับผมพยายามถึงจุดที่มันตีเราไม่ได้เราไม่หมายถึงเราไปดูสีฟ้ามันไม่ตีเราแล้วนะครับแล้วก็ขยับขยับหน่อยนะครับผมเพื่อให้มอนมันเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วเราก็ตี ถ้าตัวเราไม่ค่อยโหดมากอะยืนนิ่งๆก็ได้ครับชิวๆยังอันนี้มันยังไม่ตีนะ ค่อนข้างถือว่าสบายอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้ สบายแล้ว อย่าโลภนะครับผมแนะนำ ยืนนิ่งๆสบายๆตีมันเข้าไป นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการลงแจเขียวทั้งหมด9เว็บนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และหลังจากนี้ก็คือง่ายแหละทิกๆมันมีแค่เว็บไฟนะครับผมแล้วก็จะมีเว็บนกเนี่ยมีแค่นี้จริงๆสำหรับแจเขียว9เว็บนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับคนดูไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆยังไงวันนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมไม่ได้แต่พอดีด้วยนะครับผมอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ